ที่สามบรามูดเดี๋ยวค่อยเอามันแล้วกัน ตอนนี้ จอง เอส พี ไว้สองล้าน มีปัญญาฟาร์มแค่นี้แหละ ซึ่งเซตนี้ แมวตาฟ้าอันที่จริงตั้งตารอแต่อยากจะเปลี่ยนใหม่ ขอเป็นแมวแบบนี้ที่ไม่ใช่ตาฟ้านี่มันเป็น dark อะไรนะลืมชื่อไปละ เออผมอยากการเจมิตามะ เฮ้ยเอา carry ก็ได้วะ carry ร่างก็เชื่อร้ายผมต้องการ carry ร่างปกติว่ะ แต่ถ้าประเมินแล้วผมน่าจะเก็บอาหารแมวทันซึ่งตอนนี้ที่แย่ที่สุดคือไม่มีการันตีไม่มี ได้ไม่มีว่าจะได้เศษหรือ เอส พี อะไรเลยไม่มีอะไรสักอย่าง ผมจะสุ่มแค่เจ็ดร้อยแล้วก็พอหรือจะสุ่มเพิ่มอีกร้อยห้าสิบสองครั้ง เฮ้ยระดับเราเจ็ดร้อยครั้งเดียว ขอคือที่ผมจะสุ่มนะตอนแรกว่าจะไม่เอาหรอกแต่อัตราการ drop over เพิ่มขึ้น แถมยังไม่พอ แม่งมีเยอะด้วย อู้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 เลย ผมขอทุกเซต ตัวไหนก็ได้เซตอื่นไม่ว่าขออย่างเดียวอย่าได้เซตแมวเปรต เซตแมวเปรตผมไม่ชอบ คืออย่างน้อยเซตอื่นมันก็มีตัวเออต่างๆก็คือแมวเปรตผมไม่ค่อยชอบหน้าตาไม่ค่อยที่อะไรเออ ดูหน้าเดี๋ยวตัวนี้โอ้โหคุ้มตาดำทั้งนั้น อย่างน้อยขอเป็นเซตเทพอะนะถ้าไม่ได้พวกแมวตาฟ้ายิงอะ แต่สองเซตนี้ขอแบนได้ปะไม่เอา เต็มลุ้นจริงนะเนี่ย สามอุ้ยหนึ่งเลยโอ้ยยังยัง โอ้ปิดเสียงนะขอดูเฮ้ยมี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  มีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัว ครับเรมีเรเร แต่การันตีว่าเรามีหนึ่งตัว เบล บิชอป ตัวฟาร์มตังกู อะไรวะเนี่ย เอี้ย ลุมดำ น่าจะเป็นตัวขวานนะ แมวนางฟ้าบ่อน้ำโอเคใช่เลยอุ้ย เออเอาไว้ได้ได้ได้สู้กับสีดำสู้กับสีดำไม่ว่ากันตัวนี้ ผมมันเริ่มจะไม่ดีแล้วตอนนี้จิตใจเริ่มไม่ดีแล้วทำไมมันเกลือขนาดนี้ เฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่ละ ขอหนึ่งตัวหนึ่งตัว เมื่อกี้กูตาหวานหรือไงวะ ไม่ได้วันนี้กูนอนไม่หลับ บอกตรง super rare กูมีแล้ว ถูกเกมไม่ได้เลยเนื้อแค่นะอืม อย่ามองในแง่ดีอย่างน้อยเราไม่ได้เซตนั้นเซตแมวเปรต ครูครูเฮ้ยอันนี้หยุดเวลาได้โอเคดีอยู่ อย่าบอกนะว่าหมดละ โอ้โห ไม่ สุ่มอีกสักสามร้อยไหมถ้าผมประเมินดู ที่เผือ โอ้ไม่มีแสงสีทอง อืม มองในแง่ดีอย่างน้อยได้ super rare เออโอเคไม่เอาแล้วพอพออาหารแมวเราจะหมด กูไม่เหลือเหี้ยเลย ขอสุ่มทีละหนึ่งใบไปก่อน กูเครียด หนึ่งตัวจริงๆครับ ดีระดับดี มันให้เรามาหนึ่งตัวจริงๆที่ผมเห็นแสงสีทองหนึ่งตัวใช่หนึ่งตัวเน้นๆเลย ไม่มีตัวอื่นแถมมาปน ขอแค่ตัวนั้นน่ะมันชนะหลายหลายทางเนื่องจากเป็นสายฟรีเนาะ เพราะว่าถ้าเราเพียงแค่ชนะแค่ทางเดียวไม่น่าไหว อุ้ย ถือว่าดี นิดเดียว ทางเดียวจบๆไป แสงสีทองแสงสีทองกูหวังกับแสงสีทองอะไรวะเนี่ย มีสคริปต์ไหม กลัวมึงจะได้แต่ละอย่าง โอ้ แม่งกลัวแม้แต่จะสะกดออกมาแต่ละตัวอักษร โอ้ โอเค น้อย เออกูเครียด หนึ่งหมื่น หลักแสนมาหน่อยดิถ้าอยากให้จริงๆอะสามหมื่น แมวขวานอันจิ๋วหลิว กล่องสองบาโอ้อันนี้พอได้พอนี้พอได้พอได้พอได้โอ้พอได้อยู่เอาไปหาแมว อืมอันนี้ก็พอได้พอได้อืมทุกอย่างพอได้หมดครับ หมด เรามาดูในตู้เย็นเลยดีกว่ามันแช่ของไว้เยอะ เออ แลกเป็น เอ็ก พี ถ้ากดนี้น้ำตาเริ่มไหล โจมตีไกลโอเคเห็นแค่ระยะไกลกู ท้อ ขอดู skill ก่อน กดผิด ไอ้ชิบหาย ขอดู skill แค่ skill พอ skill ไม่ขอได้มากขออ่านก่อน อุ้ยสีแดงสีดำสองท่าสินะ มีสาริกาชาร์จเวทไฟประควบคุมไม้เท้าให้เราจะสร้าง damage ระยะไกลเก่งกับศัตรูสีแดงสีดำโจมตีพื้นที่ อย่าโคตรกาก เออ อัพอัพไปเถอะกากยังไงเราต้องอัพ อ้าวไม่พอโอ้โห อืมอัพตันไปเลย หมดกันที่เก็บมาแอป <laughs> ที่เก็บมาอัพแมวตาฟ้า ขอดูแมวลายที่พิเศษที่เราได้มาใหม่หน่อย skill ขอดีๆ ดีๆก็บ้าแล้วแม่งงอกอะไรพวกนี้ ถือว่าเป็นตัวรับตีน เอาเป็นตัวไปรับ damage นะ แมวแรไปก่อน โอ้ชอรอตัวลอย มันจะเข้าไปถึงในระยะบันๆไหมล่ะ อันนี้ผักตัวลอย หยุดเวลาตัวลอย อันนี้คือตัวที่ผมจะเอา ที่ผมชอบ ไม่คงคงจะเอามันไปหยุดบันๆ ไม่ต้องหยุดหรอกที่ผมตึง สีดำ โอ้มี skill การตาย เอาอันนี้ได้ อันนี้ถือว่าดีเอาไว้สู้กับหมู สีแดง สถานการณ์แบบนี้ยังไม่รู้จะอัพตัวไหน เดี๋ยวขอรอดูไปก่อน เรามาจัดทีมทัพแมวดีกว่า อันที่จริงอันนี้มันเป็นเซตซอมบี้ผมนะเอาไปสู้กับซอมบี้ที่จริงไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ผมมาเซตเพราะว่าเนื่องจากแมวเราน้อย เซตซอมบี้หรือเซตอะไรมันก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว แม่งขอเอาตัวหดใส่ไปก่อน ห้าพันเลย แทนแมวอะไรเราดีอะขอแทนแมวอันนี้แล้วกัน ส่วนด้านบนผมใช้เป็นเซต combo เพิ่มกับเป้าตั้งเริ่มต้น ซึ่งไม่รู้จำเป็นไหม เออ super rare เนื่องจากเรายังไม่ได้อัพงั้นขอเก็บพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน เราขอแค่มาดู skill ที่เราได้อุตส่าห์ปั้นมันมา อย่างยากลำบาก สุ่มแมงเกลือ ใจ เอส พี กูเท่าไหร่วะน้า โอ้ สามล้านเลยมั้ยนะเมื่อกี้ ที่ผมอัพมันไป ในที่สุดก็ดอกอุ้ย ความเร็วเป็นไงเอ่ยโอ้โห ไม่ต่างเท่าไหร่ ในระยะไกลขอดูหน่อย อันนี้จากป้อมนะยิงตรงนี้ โอ้ย ใกล้ไปใกล้ไป โห ไม่ได้ไกลอะไรมากเลย อันนี้เขาไม่ยิงเขาไม่ได้เรียกว่ายิงนะ เขาเรียกว่าทุ่ม โห โห กูไปดีกว่า